สวัสดีครับ สวัสดีพี่บิ้งเนาะครับวันนี้มาอยู่กับผมเช่นเคยครับ จิ้นหลายแนวครับ วันนี้มาดูเจ้า L ห้า L ห้าสิบหนึ่งแปดครับ มายันต้นยูคาครับ ทำการตัดเอาไปขายครับ มาดู ประโยชน์ของการใส่ขานยกข้างบนอีกอันหนึ่งครับ ประโยชน์หลายอย่างนะครับ เช่นดันนะครับ กรึม แล้วก็ที่เหลือก็ไว้ยกมันพวก เป็นเครื่องทุ่นแรงอย่างดีนะครับ มาชมคลิปนี้ครับจงเอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด สายดันยูคาครับ หลังจาก ว่างงานของ มันสำปะหลังก็มา ใช้คานบนดันต้นยูคาครับ มาดูประโยชน์ของการใส่คานบนครับ หมื่นกว่าบาทนะครับนี่ คานบนครับ ติดมาสองหมื่นกว่าครับ อันนี้ประโยชน์ของการบน ยกมัน แล้วก็ดันยูคา แล้วก็ยกขึ้นสูงของขึ้นสูงครับ สองหมื่นกว่าบาทนะครับ L ห้าศูนย์เนี่ยหนึ่งแปด วันนี้ว่างจากการถอนมันนะครับ มาตัดยูคาต่อเลยนะครับ สายโหด